สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีด้วยการเดินนั่นเองนะครับแล้วก็การลุ้นโชคนะครับผมนะในส่วนของแอปนี้สามารถถอนเงินได้หลายช่องทางนะครับแต่ว่าช่องทางหลักๆที่ผมจะแนะนำก็คือผ่านช่องทางของ True Money Wallet นั่นเองทุกคนนะครับผมนะก็สำหรับแอปนี้นะครับผมนะเป็นแอปอะไรนะแล้วก็มาอัปเดตอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Maoov นะครับเดินทางได้เงินเริ่มที่ 1 บาทนะครับทุกคนนะก็เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถหาเงินได้จริงนะครับถอนเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะด้วยการเดินแล้วก็ทำภารกิจภายในแอปพลิเคชันนะครับผมนะเขาได้เขียนว่าเกี่ยวกับแอปนี้ก็คือการสร้างรายได้ขณะเดินทางด้วย Maoov ถอนเงินขั้นต่ำที่ 1 บาทนะครับตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100,000 ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีคนรีวิวแล้วอยู่ที่ 1,000 รีวิวด้วยกันนะครับได้คะแนนรีวิวน้อยอยู่ทุกคนนะได้อยู่ที่ 3.8 นะครับผมนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะเพราะว่าเต็ม 5 เนาะ5หาร 2 ก็ประมาณ 2.5 ถ้า 2.5 นั้นก็คือว่าประมาณปานกลางแล้วทุกคนนะคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปนี้กันนะครับก็กดเข้าไปเลยว่าตอนนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของเรื่องไหนกันบ้างนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเป็นในส่วนของเงินที่ทำได้ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับว่าตอนนี้สามารถที่จะทำได้ไปกี่บาทแล้วทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำคะแนนอยู่ที่ 620 off นะซึ่ง 620 off นี้ก็ยังไม่ถึงไหนเลยทุกคนนะก็ยังหาเงินฟรีนะก็คือถ้าเราจะถอนก็คือเป็นการเติมเงินนั้นก็ยังไม่สามารถถอนได้เลยทุกคนนะก็คือถ้าถอนขั้นต่ำ ก็คือมี 500 บาท 300 บาท 1,000 บาทนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือ 5 อันนี้คือ 1 บาทเนาะอันนี้คือประมาณ 1 บาทนะถ้าหากว่าผมถอนได้เนาะคือผมใช้คะแนนประมาณ50 คะแนนเท่ากับอยู่ที่ 1 บาทนะครับตรงนี้แต่ว่ามันจำกัดเวลาอยู่ทุกคนนี้เนาะมันจำกัดเวลาอยู่เดี๋ยวเราลองถอนไปนะครับ ก็ใช้เขาเขียนว่าแลกได้ 1 ครั้งต่อ 1 หมายเลขต่อ 1 วันนะครับแลกได้ 1 ครั้งต่อ 1 บัญชีผู้ใช้ต่อ 1 วันแลกได้ 1 ครั้งต่อ 1 อุปกรณ์ต่อ 1 วันนะครับ เราก็กดคำว่า 1 บาทตรงนี้แล้วก็ใส่รหัสเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ ก็เอาสินค้าหมดแล้วทุกคนลืมนะสินค้าหมดแล้วก็ไม่สามารถถอนได้ไม่ใช่สินค้าหมดหรอกเพราะว่าเขาให้เราถอนนะครับประมาณเวลา 7 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นตอนนี้คือมันเลยเวลาทุกคนนะเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาถอนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นการอัปเดตใหม่ของการถอนเงินที่ 1 บาทนะครับผมนะ ต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของการเติมเงินมือถือนะครับก็จะมี DTAC นะครับ AIS นะก็สามารถเติมเงินได้นะครับอยู่ที่ 20 บาทเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของช่วยค่าน้ำมันนะครับ50 บาทเช่นเดียวกันนะครับใครที่ใช้ รถยนต์ก็มาถอนเงินได้เนาะส่วนการบริจาคนั้นก็จะมีการบริจาคทางนี้เลยเนาะใครที่เป็นสายใจบุญนะใจดีก็สามารถมาบริจาคทางนี้ได้นะครับหรือใครที่จะลงทุนผ่านคริปโตเคอเรนซีนะก็ มากดแล้วก็ทำการถอนในส่วนของแลกเหรียญเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของทั้งหมดคือมันก็จะแสดงภาพทั้งหมดที่เราสามารถจะแลกของรางวัลได้นะครับจากคะแนนที่เป็น Wolf นะครับตรงนี้เนาะส่วนตรงนี้คือเมนูของการเล่นเกมนะครับเกมก็จะมีอยู่2เกมด้วยกันนะครับผม เกมแรกคือเกมที่มีชื่อว่า Lucky Wheel นะคือเป็นการหมุน spin นะครับเราหมุนก็ถ้าหากว่าเราหมุนไปแล้วก็ลูกศรตรงนี้มันชี้ตรงตัวเลขไหนเราก็จะได้คะแนนเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสามารถที่จะเล่นได้นะครับเพราะว่าผมมีอยู่ที่2สิทธิ์ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการกดเล่นไปเลย มันบั๊กหรือเปล่าเดี๋ยวลองออกไปนะครับ น่าจะบั๊กทุกคนนะเดี๋ยวผมออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะกลับเข้ามาใหม่ทุกคนนะเมื่อกี้มันบั๊กเนาะอันนี้ก็น่าจะบั๊กเหมือนเดิมหรือเปล่า มันไม่ขึ้นให้โหลดตรงนี้นะครับลองกดเข้าไปผมกดเล่นแล้วตอนนี้เนาะแต่ว่าที่หน้าจอตรงนี้คือมันบั๊กอยู่ทุกคนนะซึ่งผมก็ได้มาอยู่ที่1รางวัลด้วยกันนะครับโอเคไม่เป็นไรนะมันบั๊กอยู่ เดี๋ยวผมเล่นครั้งที่2แล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งที่2ได้มาอยู่ที่ 1 off เช่นเดียวกันเนาะก็เท่ากับว่าเกมนี้ผมได้ไป2คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะมันบั๊กอยู่นะครับ เราก็ออกไปแล้วก็เข้าเกมใหม่แล้วกันนะครับผม ซึ่งบั๊กเมื่อกี้ทุกคนนะไม่ใช่บั๊กอะไรหรอกทุกคนนะมันบั๊กที่ ในส่วนการอัดคลิปของผมนะ <laughs> ในส่วนเกมไม่ได้บั๊กทีเนาะแต่ว่ามันบั๊กที่การอัดคลิปของผมนะมันไม่ส่งภาพหน้าจอมาเมื่อกี้นะครับต่อมาก็คือเมนูตรงกลางก็คือเป็นเมนูของการที่เรานั่นจะเดินทางเนาะซึ่งตอนนี้มันก็ยังบั๊กอยู่นะครับ โอเคทุกคนนะครับอันนี้คือในส่วนการเดินทางเนาะก็จะมีการเดินทางที่สะสมโดยการที่ว่าถ้าเราเดินทาง100กิโลเมตรเท่ากับอยู่ที่1 off นะก็ถือว่าน้อยอยู่นะในส่วนการเดินทางเนาะสำหรับใครที่ ไม่ซีเรียสของการเดินทางก็สามารถที่จะเปิดการเดินทางแล้วก็เปิด GPS ของเราได้นะครับ แล้วก็ต่อมาคือตรงนี้นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่เรานั้น โพสต์นะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอนะแล้วก็จะมีคนมากดไลค์นะครับแล้วก็จะได้เป็น UF นะอันนี้ก็คือไลค์1ไลค์อยู่ก็ยังน้อยอยู่ทุกคนนะยังไม่ได้เป็น UF อยู่นะครับตรงนี้เนาะ อันนี้ล่ะอันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะต่อมาก็คือเป็นในส่วนของบัญชีของเรานะครับก็จะมีในส่วนของรหัสผู้ใช้เราแล้วก็รหัสเชิญของเราตรงนี้นะครับผมนะส่วนใครที่ต้องการที่จะถอนเงินก็มาที่เมนูนี้นะครับแล้วก็ไปถอนเงินได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินนะว่าสามารถถอนได้อยู่ที่1บาทแล้วทุกคนแต่ว่าสามารถถอนได้ตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นด้วยกันนะอยู่ที่1บาทวันละ1บาทแล้วก็ user ละ1 user นั่นเองทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ